สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วิเคราะห์บอลจริงจังบน workpointTODAY นะครับ เรานำบทความของคุณวิทย์วิสรุตสินพงศพร มานำเสนอผ่านทางพอดแคสต์และวิดีโอ ผ่านทางช่อง workpointTODAY นะครับ และวันนี้แน่นอนเราจะไปเกาะติดบรรยากาศคู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริด หลังจากที่พี่วิทย์เนี่ยได้เดินทางไปที่ปารีสนะครับเพื่อไปชมฟุตบอลนัดนี้ ผมนพจักรอัตนนท์เนี่ยก็จะมาเล่าผ่านข้อเขียนของพี่วิทย์ที่อยู่ในบรรยากาศจริงของนัดชิงนัดนี้ครับ จบไปแล้วสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เรอัลมาดริดเฉือนชนะลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ สิบสี่ ได้อย่างยิ่งใหญ่ อย่างที่น่าจะได้อ่านข่าวไปแล้ว ว่าก่อนเกมเนี่ยมีเหตุโกลาหลหน้าสนาม จนต้องเลื่อนเวลาแข่งออกไป ในปีนี้แชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงเนี่ยยังมีตั๋วที่เป็นใบกระดาษอยู่บ้าง แต่ว่าน้อยมาก ส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตั๋วออนไลน์ สแกนผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อผ่านเข้ารั้วสู่สนามต่อไป แฟนบอลจากทั้งสองทีมที่อยากเข้าชม จึงทำการทุจริตด้วยการลักลอบเข้าสนาม คนไม่มีตั๋วพยายามมั่วๆ หวังว่าจะฟลุกได้เข้าสนามฟรีๆ เหตุการณ์เนี่ยมันวุ่นวาย จนต้องไปเรียกตำรวจมา พอตำรวจมาก็ยังมีคนดื้อด้านไม่ยอมหยุด ทำให้ตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาเพื่อสงบสถานการณ์ บรรยากาศจึงโกลาหลครับ มีคนเยอะมากที่มีตั๋วถูกต้อง แต่ว่าต้องโดนหางเลขไปด้วย แต่สุดท้ายในเกมก็เริ่มต้นขึ้นจนได้นะครับ เข้าสู่เกมการแข่งขันคู่ชิงระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลถือว่าสมน้ำสมเนื้อ ทีมหนึ่งเป็นแชมป์ลาลีกาส่วนอีกทีมก็อยู่ในฟอร์มที่ดี เป็นสองแชมป์บอลถ้วยในประเทศ เส้นทางก่อนจะถึงนัดชิงต้องยอมรับว่าเรอัลมาดริดยากกว่า พวกเขาเจอกับเปแอสเชที่มีทั้งเมสซี่และเอ็มบัปเป้ ตามด้วยเจอกับแชมป์เก่าเชลซี และแชมป์พรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่เป็นสามคู่แข่งที่สาหัสมาก แต่ว่าเรอัลมาดริดก็เรียกพลังแฝงเอาชนะได้ทั้งสามเกม ส่วนเส้นทางของลิเวอร์พูลดูเบากว่าพอสมควร พวกเขาเจอกับอินเตอร์มิลานในรอบ สิบหก ทีม ตามด้วยเบนฟิก้าและเบียเรียล แต่ว่าจุดที่ลิเวอร์พูลเสียเปรียบเรอัลมาดริดคือสภาพร่างกายของนักเตะที่อ่อนล้ามากๆ หงแดงเพิ่งเล่นเกมหนักๆกับวูฟแฮมตันในวันอาทิตย์ แล้วก็ต้องบินต่อมาที่ปารีสเลยในอีกไม่กี่วัน ซึ่งในมุมของเรอัลมาดริด พวกเขาเป็นแชมป์ลาลีกาไปนานแล้ว ดังนั้นเกมหลังๆก็เลยพักตัวได้ แล้วก็ไม่ต้องใช้พลังสุดตัวเพื่อเอาชนะ สถิติก่อนเกมนี้เป็นนัดชิงครั้งที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรเปียนคัพ ที่ทีมจากอังกฤษและสเปนต้องมาปะทะกันในรอบนี้ ก่อนหน้านี้ สี่ ครั้งฝั่งสเปนชนะ สาม อังกฤษชนะ หนึ่ง ก็เรียกว่าถ้าเจอกันทีไรเนี่ยสเปนมักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลอด เกมในช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลบุกโจมตีอย่างหนักหน่วง มีโอกาสหลายครั้ง แต่ว่าไม่มีครั้งไหนที่ผ่านมือทีบัวกุกตัวสได้เลย เรอัลมาดริดมีโอกาสน้อยมาก แต่ว่าเอาลูกเข้าประตูได้ในนาทีที่ สี่สิบสี่ จากจังหวะชุลมุน ซึ่งเบนเซม่าจ่ายบอลให้กับบัลเบเด้ ทีนี้โกนาเต้กับฟาบินโญก็ปรีเข้ามาสกัดบอลพร้อมกัน บาลเบเด้ ยิงบอลไปโดนโกนาเต้ แล้วก็เด้งไปโดนฟาบินโญกลับมาเข้าทางเบนเซม่า ซึ่งอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า ยิงเข้าประตูไป คำถามคือมันควรจะเป็นล้ำหน้าหรือไม่ ในเมื่อลูกกระเด้งมาจากฟาบินโญแท้ๆ คำตอบก็คือให้ล้ำก็ได้ ไม่ให้ล้ำก็ได้ อยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินตามกฎ deliberate save หรือว่าเจตนาเซฟ แต่สุดท้าย ลูกนี้ก็ยังไม่เป็นประตู แต่แล้วประตูแรกในเกมก็เกิดขึ้น ลูกนี้คนเริ่มต้นทุกอย่างก็คือลูก้าโมดริช เขาหลอกล่อโรเบอร์สันให้ pressing ตามเข้าไปลึกๆ จากนั้นพอเห็นช่องว่างก็แทงบอลทะลุช่องให้กับดานี่คาบาคาว จ่ายบอลต่อให้กับคาเซมิโร่ ไปถึงบาลเบเด้ที่ริมเส้นด้านขวา เปิดเข้ามาทางเสาสอง ทำให้วินิซุสจูเนียร์ยิงจ่อๆเข้าประตูไปอย่างง่ายๆ จริงๆก่อนเกมนักข่าวไปถามอาร์แซนเวนเกอร์ว่าจุดแพ้ชนะเกมนี้คืออะไร เวนเกอร์ตอบครับว่าอยู่ที่วินิซุสกับอเล็กซานเดอร์อาร์โน เขาบอกว่าทั้งคู่ต้องปะทะกันที่ริมเส้นฝั่งเดียวกัน และผลแพ้ชนะเกมนี้อยู่ที่อเล็กซานเดอร์อาร์โน จะจับวินิซุสได้หรือเปล่า ซึ่งพอเกมเริ่ม มันก็ตัดสินตรงนี้ตามที่เขาบอก ช่วงเวลาที่เหลือลิเวอร์พูลพยายามสู้ แต่ว่านักเตะเล่นไม่ได้อย่างที่คาดหวัง ซาดิโอมาเน่แทบจะไม่มีโอกาส ฟูลแบ็กเปิดบอลไม่เข้าเป้า ซาร่าที่วิ่งตลอดเวลาไม่หยุด หาโอกาสยิงสารพัด และนี่เป็นเกมที่ซาร่าเล่นดีที่สุดในรอบเดือนก็ว่าได้ แต่สุดท้ายมีสิ่งเดียวที่โมซาร่าผ่านไปไม่ได้ นั่นก็คือกุกตัวส ทีโบกุกตัวป้องกันทุกสิ่งทุกอย่าง เขารับลูกยิงตรงกรอบได้ เก้า ครั้ง มากที่สุดในประวัติศาสตร์นัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก หลังจบเกม กุกตัวให้สัมภาษณ์ว่า จากนี้เขาควรได้รับความเคารพอย่างที่ควรเสียที เจอร์เก้นคล็อปใช้ไพ่ทั้งหมดที่มี เปลี่ยนเกมเป็น สี่ สอง สี่ ก็ทำแล้ว จริงๆ รอดูว่าเขาจะบ้าสุดๆ ถอดเซนเตอร์แบ็กออกเลยไหมช่วงท้ายเกม แต่ว่าคล็อปไม่ได้ทำแบบนั้น กองหลังเรอัลมาดริดเล่นอย่างมีวินัย ไม่เสียบอลง่ายๆ บวกกับนายทวารท็อปฟอร์มพอดีเป๊ะ ทำให้ไม่สามารถเจาะได้ จบเกม เรอัลมาดริดเอาชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากสถิติก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลสร้างโอกาสยิงได้มากกว่า ก็คือตรงกรอบ เก้า ครั้งต่อเรอัลมาดริด หนึ่ง ครั้ง แต่ว่านั่นก็เป็นกลยุทธ์ที่เรอัลมาดริดตั้งใจไว้อยู่แล้ว ทำให้พวกเขาต้องมาเปิดเกมแลกกับทีมหงแดงด้วย ค่อยๆเล่นค่อยๆหาจังหวะ เอาทีเดียวโป้งปิดไปเลยดีกว่า เรอัลมาดริดมาเล่นฟุตบอลเพื่อเอาแชมป์ ไม่ได้มาเอารางวัลเล่นสวย ที่สนามสตาร์ดเดอฟรองซ์หลังจบเกม แฟนลิเวอร์พูลส่วนหนึ่งตะโกน chant ว่า You are Burnley in white หรือว่าพวกแกก็แค่เบอร์ลี่ในชุดขาว คือจะแซวว่าไม่บุกแลกกันแบบนี้แกเป็นเบอร์ลี่หรือ คือด้วยวิธีการเล่นเรอัลมาดริดอาจจะบุกน้อยก็จริง แต่ถ้าจะยอมรับความจริง คือมันเป็นแผนที่พวกเขาวางไว้ ไม่จำเป็นต้องแลกตามคู่ต่อสู้ เรอัลมาดริดมีความเด็ดขาดมาก สมแล้วที่เป็นแชมป์ยุโรป คาร์โล อันเชลอตติ รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ขณะที่ลิเวอร์พูลแนวรุกก็โอเคประมาณหนึ่งแล้ว แต่เกมฟุตบอลเลเวลนี้ พลาดแค่ครั้งเดียวทุกอย่างก็จบทันที หลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปยอมรับความจริง และบอกด้วยว่า เกมที่ผู้รักษาประตูเป็น Man of the Match ได้ มันมีอะไรผิดปกติแล้ว แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของลิเวอร์พูลที่ไม่มีเลย นี่เป็นจุดที่ลิเวอร์พูลต้องแก้ไขในฤดูกาลหน้า เพราะว่าคิดดีๆ นัดชิงลีกคัพและ เอฟ เอ คัพ พวกเขาก็ยิงไม่ได้สักลูกเหมือนกัน คือเหมือนว่าอยู่ในสภาวะกดดัน แนวรุกมักจะปิดสกอร์ไม่ได้ประจำ พอผลลัพธ์เป็นแบบนี้ คาริมเบนเซม่าก็คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในฤดูกาลนี้ไปอย่างไม่มีปัญหา เขาเป็นดาวซันโวลาลีกา ดาวซันโวแชมเปี้ยนส์ลีก ได้ดับเบิลแชมป์และคู่ควรทุกประการ นัดนี้เขาอาจจะไม่มีส่วนกับการทำประตู แต่ว่าเบนเซม่าแค่ยืนค้ำก็สร้างความหวาดหวั่นในสนามได้แล้ว เรอัลมาดริดประกาศศักดาความเป็น European Royalty ด้วยแชมป์ยุโรป สิบสี่ สมัย มากกว่าทีมอันดับสอง เอซีมิลานถึง หนึ่ง เท่าตัว ส่วนทีมหงแดงก็ต้องรอคอยแชมป์สมัยที่ เจ็ด ต่อไป เจอร์เก้นคล็อปกลายเป็นผู้จัดการคนที่สองที่แพ้นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกถึง สาม ครั้ง เท่ากับมาเซโล ลิปปี้ของยูเวนตุส ขณะที่อันเชลอตติกลายเป็นโค้ชคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้แชมป์ยุโรปมากถึง สี่ สมัย ได้กับเอซีมิลาน สอง สมัย และเรอัลมาดริด สอง สมัย ถือว่าอันเช่สุดยอดมากจริงๆ และก็ยังมีโอกาสทำแชมป์สมัยที่ ห้า ในอนาคตได้อีกด้วย เพราะเรอัลมาดริดชุดนี้มีดาวรุ่งและตัวเก๋าอยู่รวมกัน ไม่ได้หายไปไหน ปีหน้าอาจจะเสียแกเรตเบลไป แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับทีมอยู่แล้ว ฟุตบอลยุโรปฤดูกาลนี้มีบทสรุปคือแชมป์เป็นของเรอัลมาดริด ส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องปรับสภาพจิตใจใหม่ เพื่อกลับมาอยู่จุดนี้ให้ได้อีกครั้ง สุดท้ายแล้วฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ ในการเจอกันของสองทีมที่ดีที่สุด ความผิดพลาดเพียงแค่หนึ่งครั้ง ก็เป็นตัวตัดสินเกมได้ทันที และในนัดนี้ เรอัลมาดริดก็เด็ดขาดกว่ามาก ลิเวอร์พูลก็ต้องเลียแผลใจกันไป ยอมรับความเจ็บปวด และหวังว่าทุกอย่างจะเป็นเหมือนปี สองพันสิบแปด ที่แพ้เรอัลมาดริดในนัดชิง แต่แค่ปีเดียวหลังจากนั้น พวกเขาก็สามารถ comeback กลับมาเป็นแชมป์ได้ทันที ทั้งหมดนี้คือวิเคราะห์บอลจริงจังบน workpointTODAY นะครับ เราจะนำบทความของคุณวิทย์วิศรุตสิงห์พงศพร มานำเสนอผ่านพอดแคสต์และวิดีโอทางช่อง workpointTODAY ฝากติดตาม workpointTODAY นะครับ เราจะนำเสนอสาระความรู้ทั้งข่าวทั้งสังคมการเมืองกีฬาต่างประเทศ มาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมในทุกๆวันครับ